สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ สวัสดียามเช้าเด้อค่ะเด้อ วันนี้ป้ากะสิพามาเฮ็ดขนมปังค่ะพี่น้อง ขนมปังนะคะ แบบว่าชนิดแบบง่ายๆค่ะพี่น้อง สำหรับเป็นการขนมปังคาบับนะคะ บางคนอยากจะทำทานเองใช่ไหมว่าพี่น้องนะคะ แป้งหนาแป้งบาง อันนี้นะคะ ป้าทำเสร็จร้อนๆนะคะ เดี๋ยวป้าจะอธิบายให้ฟังเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวนี้เราก็จะได้ผ่านะคะ มันร้อนอยู่นะคะ ร้อนนึงเราก็ผ่าครึ่งปั๊บนะ ยัดไส้เข้าไปนะคะ เป็นคาบับแผ่นซาลาเปาค่ะพี่น้องนะคะ อันนี้ป้าก็ทดลองว่าป้าที่ทำแป้งเรียบร้อยแล้ว ป้าผสมเรียบร้อยแล้วนะคะ ป้ากำลังหมักไว้อยู่เนี่ยค่ะพี่น้องนะคะ ป้ากำลังปิดฝาไว้พัก 1 ชั่วโมงนะคะพี่น้องนะ ป้าก็เลย <coughs> ป้าจะอธิบายให้ฟังนะคะ นะฮะ ก็ทิ้งแป้งเอาไว้ค่ะพี่น้อง เริ่มแรกนะคะ ป้าก็จะมีนะคะ ส่วนผสมนะคะ แป้งนะคะ นี่แป้งตามที่โครอยนะคะ พี่น้องนะคะ แป้งขนมปังหรือเป็นแป้งแบบเป็นถุงก็ได้ค่ะนะคะ แบบนี้ชนิดเป็นถุงแบบนี้ก็ได้นะคะ ถุงใหญ่ อันนี้แบบผสมนะคะ ป้าก็จะให้ดู อันนี้ก็คือ อันนี้มันเป็นแป้ง เรามาทำปันคุกก็ได้นะคะ พี่น้อง ปันคุกก็คือนะคะ ทำปันคุกกินก็ได้ หรือเราจะมาทำเป็นขนมปังอะไรก็ได้ เราดัดแปลงนะคะ นี่ก็คืออันนี้คือหนึ่งกล่องนะคะ 750 มิลลิกรัมนะคะ พี่น้อง ก็ไม่แพงนะคะ ถุงหนึ่งนะคะ สามารถใช้ได้เยอะนะคะ พี่น้อง เพราะว่าอันนี้เวลามันฟูขึ้นมาแล้วมันจะเยอะ เนี่ย อันนี้ก็คือหนึ่งถุงนะคะ 750 กรัมนะคะ เราก็แบ่งเอาไว้ส่วนหนึ่งนะคะ พี่น้อง เอาไว้สำหรับเวลาเราเอามานวดนะคะ พี่น้อง อันนี้แผ่นที่สำหรับนวดแป้งนะคะ พี่น้องนะคะ ป้าซื้อมานะคะ มันก็จะเป็นลวดลายแล้วแต่คนชอบนะคะ อันนี้ก็คือไม้นวดนะคะ สากกะเบือที่ยังไม่ได้ใช้นะคะ พี่น้อง ป้ามีหลายอันนะคะ แล้วก็มีที่นวดด้วยนะคะ มีที่ตัดแป้งนะคะ พี่น้อง ป้าจะอธิบายให้ดูว่า หนึ่งก็คือนำแป้งมานะคะ พี่น้องนะคะ ก็มี โอ๊ย โทษทีค่ะพี่น้อง <coughs> อากาศเช้าๆมันแพ้ แล้วก็นำนะคะ พลาสติกนะคะ พี่น้อง หรือจะเป็นกะละมังแบบเป็นเหล็กก็ โอ้ย พี่น้องเอ้ย แพ้ฝุ่นนะคะ แป้ง แล้วก็เราจะใช้แบบไอ้นี่นะคะ พี่น้อง เป็นกะละมังใหญ่นิดนึงก็ได้นะคะ เพื่อความสะดวกของเรานะคะ ความสะดวกของเรา เราก็นำกะละมังมานะคะ พี่น้องก็นำแป้งลงไปร่อนค่ะพี่น้อง ร่อนด้วยตะแกรงนะคะ ร่อนด้วยตะแกรง จากนั้นปั๊บก็นำนะคะ พี่น้องนะคะ ยีสต์นะคะ พี่น้องนะคะ 1 ช้อนใหญ่ๆเลยค่ะนะคะ 1 ช้อนชาใหญ่ๆนะคะ ปริมาณ แต่ป้าใส่ก็คือ 1 ช้อนนี่เลยค่ะ พี่น้องนะคะ 1 ช้อนนะคะ 1 ช้อนใหญ่ลงไปผสมแป้งก่อนนะคะ ใส่แป้งแล้วก็เกลือ แล้วก็น้ำตาลนะคะ พี่น้องนะ แล้วก็ทิ้งไว้นะคะ คนทิ้งไว้ จากนั้นเราจะนำนะคะ น้ำอุณหภูมิในบ้านนะคะ อุ่นนิดนึงนะคะ พี่น้อง <coughs> อันนี้ป้าผสมไปแล้วมันเหลือนะคะ เพราะว่าทำเผื่ออยู่แล้วนะคะ อันนี้ ถ้าเกิดเรานะคะพี่น้อง เราก็นำนะคะไอ้น้ำอุ่นอุณหภูมิเนี่ยนะคะพอประมาณนะคะพี่น้องนะป้าก็จะทำไว้นี่ประมาณนี้เลย350 กรัมนะคะพี่น้องนี่เห็นไหม แล้วก็จะมีนมด้วยนะคะนมส่วนผสมนะคะ เพราะว่าเอาไว้เติมนะคะพี่น้องเราใช้น้ำด้วยเพราะว่ามันเป็นแป้งมันจะได้แบบ นุ่มด้วยนะคะถ้าเราใช้น้ำมันจะนุ่มนะคะไม่ใช่ใช้นมอย่างเดียวนะคะมันมีสูตรหลายสูตรนะคะ แล้วจากนั้นปั๊บนะคะเราก็ นำน้ำในอุณหภูมินะคะพี่น้องก็ประมาณ350นะคะมิลลิเมตรเนี่ยอันนี้มันยังเหลืออยู่นะคะ ถ้าพูดถึงประมาณ 250 กรัมนี่อาจจะพอนะคะอันนี้คือเราทำเผื่อไว้ได้นะคะ พี่น้องทำแป้งกี่กิโลเยอะน้อยนะคะพี่น้องอันนี้เพราะว่าป้าจะเอามาเหลือไว้นี่ก็เพราะอะไร เพราะพอทำแป้งขนมปังนี่เสร็จแล้วนะป้าก็จะมาละลายตีให้ละเอียดแล้วก็ทำเป็นวาฟูนะคะป้ามันก็ดัดแปลงได้นะคะ อันนี้ส่วนที่เหลืออันนี้ป้าทำขนมปังไว้ก่อนเพื่อไปกินอะไรนะคะกินที่ทำงานค่ะ เพราะว่าทำงานไม่มีเปาเซอร์เลยป้าแบบเหนื่อยมากนะคะ อ่ะเริ่มใหม่ค่ะ อธิบายซะยาวเลยนะคะหนึ่งเริ่มนะคะคือแป้งเนี่ยค่ะพี่น้องหนึ่งกล่องนะคะต่อหนึ่งซองให้เหลือไว้นิดนึงนะคะ เอาลงมานะคะพี่น้องใส่กระมังนะคะใส่กระมังแล้วก็นะคะ นะเอามาไว้สำหรับส่วนผสมนะคะพี่น้องใส่กระมังร่อนๆๆนิดนึงนำไข่มาสี่ฟองค่ะพี่น้องป้าใส่สามฟอง ป้ามีอยู่แค่นิดเดียวน้องไข่นะเพราะว่าเขาไม่ออกไข่เขากำลังฟักไข่นะคะ แล้วไข่สามฟองนะคะพี่น้องแล้วก็มีเกลือมีน้ำตาล วานิลานะคะพี่น้องใส่เข้าไป แล้วก็มียีสต์ด้วยนะคะพี่น้องยีสต์เข้าไปอีกหนึ่งช้อนนะคะที่ป้าบอกว่าหนึ่งช้อนนะคะพี่น้องเราลงไปผสมกันเรียบร้อยนะคะ เอาไว้เรียบร้อย จากนั้นนะคะพี่น้องก็คือน้ำอุ่นนะคะน้ำผสมอีกส่วนหนึ่ง <coughs> น้ำผสมส่วนหนึ่งก็คือว่าตีสัก200 250 กรัมมิลลิเมตรแล้วกันนะคะพี่น้องก็คือมี น้ำนะคะน้ำอุ่นปริมาณนะคะก็คือ ยีสต์นะคะพี่น้องยีสต์เข้าไปหนึ่งช้อนนะคะพี่น้องหนึ่งช้อนใหญ่เลยนะคะช้อนชาเขาเรียกช้อนชาเปล่านะคะอันนี้ก็หนึ่งช้อนลงไปเลยนะคะ แล้วก็เกลือนิดนึงนะคะพี่น้องแล้วก็น้ำตาลสามช้อนสี่ช้อนใหญ่คนจะกินหวานกินเยอะอันนี้ตามปริมาณนะคะ เข้าไปประมาณ3-4ช้อนนะคะพี่น้องลงไปปั๊บแล้วก็ เกลือนะคะนิดนึงแล้วก็คือน้ำมันค่ะน้ำมันพืชนะคะ หรือจะเป็นน้ำมันปาล์มหรือน้ำมัน รำข้าวอะไรก็ได้นะคะ น้ำมันอะไรก็ใส่ก็ได้นะคะพี่น้องประมาณหนึ่งช้อนค่ะพี่น้องปากนั้นปั๊บเราก็นำไปคนคนคนค่ะนะคะ แล้วก็เอาปิดฝาไว้ค่ะ อย่าคนนานนะคะ คนนิดเดียวพอมันเข้า ตีนิดนึงนะพี่น้องแล้วก็ใช้ฝาปิดไว้ทิ้งไว้ประมาณสัก 4-5 นาทีนะคะ 5 นาทีก็ได้ ถ้าเกิดผงนะคะ อะไรยีสต์มันทำงานมันจะฟูขึ้นมาเต็มค่ะ อันนี้ป้าใช้ไปแล้วนะคะ อันนี้นะ จากนั้นปั๊บเราก็นำแป้งนะคะ พี่น้อง ที่เราผสมนั้นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ พี่น้อง เราก็คือแบบว่าเอามานวดค่ะพี่น้อง เอามานวดตลอดตลอดนี่นะคะ ตะล่อมตะล่อมนิดนึงนะ จากนั้นก็ได้ประมาณเนื้อพอดีหน่อยนิดนึงค่ะพี่น้อง เราก็ใช้มือนะคะ เอาออกมานวดที่นี่เลยค่ะพี่น้อง นวดนวดนวดนะ ให้มันเข้ากันนิดนึงนะคะ เข้ากันนิดนึง จากนั้นเราปั๊บปะให้พอดีนะคะ 5 นาที 10 นาทีนะเนี่ย จากนั้นปั๊บเรานวดพอดีปั๊บนวดให้เนียนนิดนึงนะคะ พี่น้อง ให้แป้งเนียนนะคะ เสร็จแล้วปั๊บเราก็เก็บเข้ามานะคะ พี่น้อง เราก็นวดเอามาเก็บ หมักแป้งเอาไว้สัก 2-3 ชั่วโมงนะคะ พี่น้อง ดูซิว่านะ แป้งมันจะฟูขึ้นมาเต็มเลยนะคะ บางคนก็หมักไว้ 1 คืนนะคะ อันนี้ป้าทำกินไม่มีปัญหานะคะ พี่น้องนะคะ เราก็ประมาณ 2-3 ชั่วโมงก็ทำได้ละค่ะนะ แป้งไม่มีปัญหา อันนี้เห็นไหม ก็อย่างที่ป้าทำปั๊บ ป้าก็ทดลองเลยนะคะ นะ ปั้นปั้นมาปั๊บนะ มันก็เป็นเหมือนขนมเค้กนะคะ พี่น้อง คือกินง่ายของแขกนะ ก็ทำนี้เราก็ผ่าเนี่ยร้อนๆค่ะ แล้วก็ใช้อุณหภูมิย่างนะคะ เย็นๆ อุ้ย ไม่ใช่ พูดผิด ไม่แรงนะคะ ไม่แรงนะ ก็คือแบบว่าใช้ประมาณสักเลข 6 ค่ะ พี่น้อง เบาๆ ใช้เนยลงไปทานิดนึงนะคะ ก้นกระทะเพื่อจะไม่ติดนะคะ พี่น้อง อันนี้เพราะว่าบางคนเนี่ย เพราะว่ามันมีน้ำมันอยู่แล้วนะคะ ถ้าเกิดคนไหนอยากจะใส่เนยลงไปด้วยก็ได้นะคะ เนยเข้าไปก็ได้ แต่ป้าไม่ได้ใส่เนย ป้าจะมาทาอันนี้เอาไว้นะคะ เพราะป้ามีน้ำมันแล้วนะคะ อันนี้ก็คือนี่แหละค่ะ คือเป็นขนมอะไรอะ คาบับค่ะ เขาเรียกคาบับนะคะ พี่น้อง เราจะทำใหญ่ทำเล็กก็แล้วแต่นะคะ อันนี้คือป้าทดลองทำค่ะ ป้ายังไม่ได้ทิ้งแป้ง อันนี้คือตัดมานิดนึง เอามาทดลอง ป้าจะกินกับขนมปังค่ะ ขนมปัง กินกับกาแฟค่ะ เนี่ยค่ะ กาแฟก็ทำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เราก็พักแป้งแล้ว เดี๋ยวเราก็กลับมาทำอีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้ก็แนะนำนะคะ ง่ายๆนะคะ คนไหน คนไทยนะคะ ในต่างแดนอยากทำกิน หรือเมืองไทยก็ทำกินได้นะคะ ง่ายๆนะ ไฟอ่อนๆนะคะ พี่น้อง นี่ป้าก็จะใช้มีดผ่านะคะ จะเอามีดผ่าตรงกลาง ดูสิเป็นไง มือก็จับกล้องค่ะพี่น้อง นะ มือก็จะจับกล้อง อันนี้บางทีเราก็จับกัดกินเลยนะคะ เดี๋ยวป้าขออนุญาตแทะเข้าไปข้างในก่อน อึบ อึบ ผ่าก่อนนะคะ ว่าจะเป็นยังไงเนื้อแป้ง อุ้ย ร้อนค่ะพี่น้อง อึบ ร้อน ร้อน อึบ เนี่ยนะคะ บางทีคนเขาจะทำนะคะ หนาบางอะไร อันนี้แป้งมันต้องทิ้งตัวไว้ก่อนนะคะ แป้งมันถึงไม่ฟู เข้าใจไหมพี่น้อง เห็นไหม อันนี้ป้าเลยลองทดลองทำดูก่อนว่า แป้งเนี่ยมันโอเคไหมอะไรเงี้ยนะคะ อันนี้ก็จบไปแค่นี้นะคะ ไปลองทำดูนะคะ เราต้องทิ้งแป้งเอาไว้นะคะ หลังจากที่เราผสมแล้วอะ แป้งมันจะ เวลาเราทอดมันจะฟูขึ้นเลย อันนี้ป้าทดลองทำแบบชนิดว่าไม่ต้องทิ้งแป้ง มันก็ได้ผลค่ะพี่น้องนะคะ แล้วก็กินได้นะคะพี่น้อง ตอนที่เราร้อนๆมันจะพองนิดนึง อันนี้มันเย็นแล้วค่ะนะคะ โอเค ขอบคุณมากมายค่ะ ชอบก็กดไลค์กดแชร์นะคะ เดี๋ยวเจอกันในไลฟ์สดนะคะพี่น้องนะ ขอบคุณมากมาย อย่าลืมปักตะไคร้ไว้พี่น้อง กดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า จากป้าส้ม สวัสดีค่ะ